รับชมข่าวในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ไปเริ่มกันที่ทางพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มีการร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการครับ นายสุพจน์ภูติเกียรติขจรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้รับมอบหมายจากนายสุภมิตรจินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนำเหล่าข้าราชการทหารตำรวจประชาชนจิตอาสาศาลอัยการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนพี่น้องชาวมุสลิมและสภาพคริสตจักรในประเทศไทย และสหกิจคริสเตียนเข้าร่วมในพิธีมหามงคลถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายในพิธีนะครับมีนายสุกินวาจากิจนายประทีปณทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนายสมศักดิ์แก้วเสนาปลัดจังหวัดสมุทรปราการนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการพร้อมประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยภายหลังจากเสร็จพิธีนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับเหล่าข้าราชการได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ จากนั้นทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำข้าราชการทหารตำรวจถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังแผ่นดินเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตและน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่ทางจังหวัดจัดขึ้นในวันนี้นะครับเพื่อให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าในส่วนของทางจังหวัดสมุทรปราการได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ที่หลังเนนบอกว่าแบงค์ยี่สิบดีกว่า
เออเนาะใช่แบงค์ยี่สิบดีกว่าเรนบอกเหมือนกันจริง
บอกยี่สิบดีกว่าไปก็ฉันลำบาก
ๆเละแล้วแต่ขนมปัง
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา ในหน้าที่ และความละอองธุลีพระบาทด้วยความจงรักซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมองค์พระสยามเทวาธิราช โปรดอภิบาลและภาพและพระบารมีเกิดไกลแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิ
ถวาย
องราชินี บารมีองค์ราชัน ขอ พระองค์ทรงเกษมสำราญงามประชาเคียงขัตติยะไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงไทยสมัครสมาน